วันนี้ก็จะมาแต่งตัวตาม Fc นะครับ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ Robux ได้ผมมีหกสิบเอ็ดนะครับใส่ไปสิบเอ็ด Robux แล้วกัน ไป เขาน่าจะมาดูที่ผมนะครับผมเชื่อนะ เชื่ออย่างนั้นครับเบ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวค่ะสอง Robux นะครับแต่งตัวตาม Fc สวย เดี๋ยวว่าคนดู เรียบร้อยตายไป โอ้ยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมตาเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็ เราก็จะมา แต่งตัวตาม Fc นะครับ ที่น่ารักทุกคน แล้วก็ล่าค่าหัวนะครับ ซึ่ง Fc ในที่นี้ผมนะครับ ผมก็จะดูในกลุ่ม Roblox ของผมนะครับ เป็นกลุ่มที่ผมสร้างไว้แบบอะไรเอาไว้ขายเสื้อนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราตัดไปดูในกลุ่มกันเลยครับ ก็ตอนนี้มาอยู่กับกลุ่มของผมเลยนะครับ อ่ะก็ผมได้แต่งตัวตามคนดูที่ซื้อเสื้อผมเท่านั้นนะครับ ก็ กดเข้าไปเช็คเลยนะครับ confirm กลุ่ม แล้วก็จะแถม Robux ให้ด้วยนะถือว่า ร้านนี้ Robux ในกลุ่มผมนะครับเหมือนจะเยอะขึ้นมานี่หว่า เออต้องขอบคุณคนดูที่ซื้อแล้วกันนะแต่จริงคือสิบบาทได้เจ็ดสิบ Robux นะครับ แต่อันนี้ได้ฟรีๆก็ต้องขอบคุณคนดูที่ซื้อเสื้อด้วยแล้วกันนะ เสื้อผมนะครับก็มีขายอยู่สามารถไปซื้อกันได้นะครับโอ้ยครับก็เดี๋ยวผมจะสุ่มกับจากคนที่ซื้อเสื้อผมนะครับขอเอาแถวๆล่าสุดแล้วกันนะก็ ใครที่ผมสุ่มโดนชื่อนะครับ ผมก็จะ ไปซื้อชุดตามเขานะครับ แล้วก็แต่งตัวตามเขาแล้วก็ จะแถม Robux ให้สักนิดนึงนะครับ ก็คงไม่ได้เยอะสำหรับเขาแต่ว่าก็แถมให้นิดนึงแล้วกันนะโอเค เริ่มจากคนนี้นะครับ สุ่มเอาไปใส่ชื่อสุ่ม ก็คลิกเข้าไป อ่าก็คัดลอกชื่อมานะครับ เฮ้ย โอเคครับคัดลอกชื่อ ก็ไปวางนะครับโอเคผมขอทำแบบเร็วๆเลยกันจะได้ไม่เสียเวลาคลิป โอเคก็ขอนับตั้งแต่คนแรกเลยครับ ลงมา ถึงคนเออคนนี้แล้วกันไอ้คนนี้เนี่ยมัน Fc หลักประจำช่องนี่หว่าแต่ยังไม่ใส่ชื่อแล้วกัน โอเคก็ได้มาประมาณกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกคนก็จะได้มีโอกาสหลายๆคนแล้วกันโอเคมาเริ่ม ไป เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ อ่าได้เป็นคน T H A อะไรไม่รู้นะครับ X X D นะอ่าเดี๋ยวคนนี้นะครับคนไหนวะ อ๋อคนนี้นี่มาคนสุดท้ายของคลิปพอดีเลยนะครับ กดคลิกไป อ่าอันนี้นะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับ ถ้าเขาใส่ชื่อช่องผมเอ้ยเขาใส่เสื้อผมแล้วแบบว่าหล่อเท่เลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเราก็เป Robux ไปให้สักสิบ Robux แล้วกันนะก็ add ชื่อ ใส่วางไว้ คนนี้ใช่ไหมเอ้ยคนนี้ครับเกือบใส่ผิด คนนี้แล้วก็กดโอเคแล้วก็ใส่ Robux Robux ที่ผมมีหกสิบเอ็ดนะครับใส่เป็นสิบเอ็ด Robux แล้วกัน สิบเอ็ด Robux อ่ะ เขาน่าจะมาดูคลิปผมนะครับผมเชื่อนะเชื่ออย่างนั้นแล้วกันว่าเขาจะมาดูคลิปผมก็แจกไปในจำนวนสิบเอ็ด Robux นะครับถึงจะน้อยแต่ก็เยอะสำหรับผมแล้วกันแล้วก็ คนนี้นะครับแต่งตัวเป็นลูฟี่นี่หว่าลูฟี่แล้วก็เอาผมแฉงไปใส่ ก็ ชุดนะครับลองดูเขาดูชุด เอ่อ ตัวนี้อยู่ที่ห้า Robux นะครับจัดไป เป็นเออเดี๋ยวลองดูผมจะมีตังค์พอซื้ออันนี้ป่ะวะเหมือนจะต้องใส่ Robux เข้าไปนะครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ห้า Robux นะครับบี อ่าโอเคโอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็จะเป็นหัว หัวนี้อยู่ในราคาโอ้ สอง Robux นะครับผมก็แอบไปสองแล้วแหละมันถูกมากเลยนะผมนี้นะครับถือว่าใช้ได้อ่ากดเบไปเลยนะครับในราคาสอง Robux นะครับแต่งตัวตาม Fc เอาน้องฟากไป นี่ไงเหมือนเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยว save ไปด้วย save ไปด้วยแล้วกันในการแต่งตัวตาม Fc นะ เออ Fc Fc คนนี้บอกเลยนะครับว่าเขา Fc ผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามาคอมเมนต์หกสิบกว่าคลิปนะครับสุดยอดอะ โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาในเกมเลยนะครับเป็นไงการแต่งตัวของ Fc เรียกว่าหล่อเท่นะครับแล้วก็ขออธิบายก่อนนะครับว่าผมได้ไปเปลี่ยนผลแล้วก็เปลี่ยนหมัดนะครับเพราะว่ามันไม่โกงงานนี้เซตสายฟ้าโคตรเท่นะครับขอมาเลยเดี๋ยวเรามาล่ากันเลยนะครับว่าการแต่งตัวแบบ Fc จะหล่อเท่แค่ไหนนะครับเห็นไหมครับ ผลสายฟ้ามัน skill ล็อกดีนะครับแล้วก็ skill พื้นที่ด้วย คนนี้มันกำลังโดนพามาอย่างน่าสงสารนะครับผมช่วยชีวิตเขา ชืบโอ้โห พี่โคตรโกงอ่ะสวยเรียบร้อยโดนคอมโบ ตายไหม ตายเถอะโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย เอาปีล่างเฉยปีล่างผมก็ยิงยากสิเนาะ เอาโดนล้าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ นี่มันไข่วะ อย่างเออเรียกมาใส่ป่า อ่าโดนโดนครึ่งหลอด จะตัวแล้วจะตัวแล้ว ใช่ไหมแล้วเนี่ยน้อง ที่ผมรำคาญในเนี่ยว่ะ สุดยอดนี่นี่อยู่ไหนแล้ว เอาสรุปว่าหายก็หมดเลย นี่ นี่มันข้างหัวอยู่ เอานี่ก็ได้นะครับผมเอาคนนี้ นี่เป็นของผมคนนี้เป็นของผม อ่ะมาดูไหม ทำไมคนดูมันโอ้ นี่เหมือนจะไม่ไม่เหมาะกับผมเลย อ่าคนนี้เปิด พี พี แล้ว เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ผมก็อะไรวะ ขอแบบหนึ่งหนึ่งดีๆได้เปล่านี่โอ้ ตัวเสือกตัวเสือกน้องน้องน้อง เนี่ยโดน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 ขอ เรียบร้อยเอ้ายังไม่ตายอย่างนี้ลานแน่นอนผมให้เครดิตเลยลานแน่ นี่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้อยากมาใช่ไหม อยากมาแล้วก็จัดให้ อยากออกสื่อก็ได้อยากออกสื่อก็มาเถอะอยากออกสื่อมา อยากออกสื่อผมก็จะจัดให้นะครับ อ่ะตาย ตาย เอ้าคนดู ยิงโอ้โหเปิดร่างนี้อีก โอเคเรียบร้อยนะครับก็ตายไปที่เรียบร้อย เพิ่งฆ่าได้หนึ่งคนสุดยอดอันนี้อันนี้อันนี้ ผมต้องดูค่าหัวก่อนเดี๋ยวผมเปิดผิดเรามี หัวน้อยๆก็ได้อยากชอบ ค่าหัวเยอะมันจับยากเลยมันเสียเวลา สวย เรียบร้อยโอ้โคตรโคตรชิลโคตรชิล มาอันนี้อีกแล้วเหรอมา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  มาปะ นี่มาอ่าตัวนั้นนะครับโอ้ ยาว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  บนน้ำแข็งล็อกให้ด้วยนี่ดอก ยู ซี ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยมันแบบ ช้านะ ช้าเวอร์ สวย โอ้ไม่สวยละ เป็นไง โดนไม่กี่ skill ที่ตุยนะครับผมเลยเอามาแต่ฟ้ามา ตีไป ผมต้องหาจังหวะเข้าใช้ skill X นะครับโอ้เกินเกินเกิน โอ้ damage แรงไม่ได้เลยไม่ได้เลย รับไม่ได้ สวยปะเนี่ยสวยไหม สวยปะ ไม่สวย อ่า จะบอกช็อตช็อตที่ โอ้ ต้องจุกๆนิดนึงนะ ช็อตที่เวอร์ที่สุดในโลก อ่ะช็อตที่เวอร์ เวอร์มากเวอร์มากเดี๋ยวก่อน โอ้โดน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  เฮ้ยไม่ได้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  ไม่ได้ป้าไม่ได้ปะ โอ้มาทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องดูเชิงชั้นเชิงสุดยอด นี่เขาเรียกว่าโจ๊กแบบชั้นเชิงนะครับไม่ได้โจ๊กแบบหนีนะ อ่ะสวย เรียบร้อยช็อตที่เวอร์จัดเลยนะครับทำการฆ่าได้แล้วเย้โอ้ยังไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลยขออีกตัวหนึ่งจะจบคลิปละพอคลิปนี้แล้วก็เปลี่ยนเออสุ่มก็นานแล้วนะ ยูซีพี่ดูใช้ก่อนใช้ก่อน โอ้อะไรนะไม่ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าผมหรอไม่ไม่มันเลย โอ้มังกรนี่แหละผมแพ้บ่อยมากนะครับแพ้มาแพ้แพ้จัดนะ โอ้คราวนี้มันไก่ว่ะเปิด skill ไม่โดน โอ้โดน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  เอ้ามันไม่ได้อัพใส่ดาบเกือบเกือบเกือบลั่นลั่น อ่ะอ่ะเอาเฮ้ยเอา โหเมื่อกี้ผมเรียกได้สี่สิบห้านะครับคิดว่าจะบุกทัน โอเคแล้วการคลิปนี้ผมก็จบแบบนี้แค่นี้การแต่งตัวตาม Fc แล้วก็มาล่าค่าหัวแล้วก็เป็นอะไรที่ เยี่ยมยอดพอสมควรนะก็คลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะก็ถือว่าขอบคุณ Fc คนนี้ที่ดูมาตลอดแล้วกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยรับชมคลิปมานะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะทำชุดวันสงกรานต์มานะก็เจอกันเจอกันบ๊ายบาย